ฟ้อง สาม ล้านเพราะไล่คนดีออก แต่เอาคนที่ไม่เคยทำงานด้วยกันมาประเมิน มันไม่ยุติธรรม และลูกจ้างเองก็ได้เกรด D สอง ปีติด ยังจะให้อยู่ต่ออีกหรอ กฎหมายจะคุ้มครองนายจ้างหรือแรงงาน พลอยสรุปให้ฟังในศาละแรงงานค่ะคดีนี้ลูกจ้างฟ้องนายจ้าง โดยเข้าทำงานตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทำงานตำแหน่งสุดท้ายคือผู้ช่วยผู้จัดการ ค่าจ้างอัตราสุดท้าย แปดหมื่นเก้าร้อยแปดสิบห้า บาท ค่าครองชีพเดือนละ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ค่าอาหารเดือนละ หนึ่งพัน บาท และค่าพาหนะเดือนละ สองพันเก้าร้อย บาท รวมเป็นเงิน แปดหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ บาท ต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายจ้างแจ้งว่าเลิกจ้างโดยให้มีผลวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ้างว่าลูกจ้างทำงานไม่มีประสิทธิภาพ แต่ลูกจ้างไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ดังนั้นขอบังคับให้นายจ้างจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม สาม ล้านบาทพร้อมกับดอกเบี้ย นายจ้างให้การว่าผลการประเมินปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง ลูกจ้างได้เกณฑ์ต่ำกว่ามาตรฐาน และนายจ้างก็ได้มีการย้ายตำแหน่งงานและความรับผิดชอบของลูกจ้างไปหลายตำแหน่ง แต่ลูกจ้างไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล นายจ้างจึงจำเป็นต้องเลิกจ้างลูกจ้างคนนี้ ศาลแรงงานภาคสองพิจารณาแล้วเห็นว่าการประเมินผลงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ในระดับดี ซึ่งเป็นระดับต่ำสุด วิธีการหลักเกณฑ์ในการประเมินลูกจ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เห็นชอบแล้ว แต่การประเมินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ชอบ เนื่องจากผู้บังคับบัญชาชั้นต้นจะต้องเป็นผู้ประเมินในครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ได้เป็นคนประเมินคนเดียวกัน แต่กลับให้พนักงานใหม่ที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้บังคับบัญชาชั้นต้นในครึ่งปีหลังมาประเมินในครึ่งปีแรกแทน ซึ่งครึ่งปีแรกพนักงานใหม่ยังไม่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้บังคับบัญชาชั้นต้น แถมยังไม่เคยเห็นการทำงานของลูกจ้างคนนี้ นอกจากนี้นายจ้างไม่ได้มีการแจ้ง เค พี ไอ และเป้าหมายที่ใช้ในการประเมินผลงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ลูกจ้างทราบ จึงเป็นการเลิกจ้างที่ไม่มีเหตุผลอันสมควรและเพียงพอ พิพากษาให้นายจ้างจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งมีค่าเท่ากับค่าจ้าง ยี่สิบเก้า เดือน พร้อมกับดอกเบี้ย นายจ้างอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเห็นว่าผลการประเมินการทำงานของลูกจ้างระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ในระดับดี ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดต้องปรับปรุงตลอด สอง ปีซ้อนติด โดยลูกจ้างก็ยินยอมลงลายมือชื่อทุกครั้ง แสดงว่านายจ้างได้มีการประเมินผลงานของลูกจ้างอย่างถูกต้องตามผลงานที่แท้จริงของลูกจ้าง สอง ปีติด ไม่เฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังที่ศาลแรงงานภาค สอง วินิจฉัย แต่ในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง แม้ว่านายจ้างจะไม่ได้มีการกำหนด เค พี ไอ ไว้อย่างชัดเจน แต่ผลการประเมินการทำงานของลูกจ้างทั้งครึ่งปีแรกและครึ่งปีหลังในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาก็อยู่ในระดับต่ำสุด โดยลูกจ้างเองก็รับทราบผลการประเมินทุกครั้ง ส่วนพนักงานของนายจ้างในระดับเดียวกันกับลูกจ้างคนนี้ก็มีผลการประเมินผลงานในระดับที่สูงกว่าทั้งสิ้น มีพนักงานอื่นของนายจ้างในระดับเดียวกันแค่คนเดียวที่มีระดับประเมินผลงานอยู่ในระดับดีเท่ากับลูกจ้างคนนี้ ย่อมเป็นตัวชี้วัดให้เห็นว่าการทำงานของลูกจ้างมีปัญหาผิดพลาด ขาดประสิทธิภาพในการทำงาน จนไม่เป็นที่พอใจและไว้วางใจของนายจ้างที่จะให้ลูกจ้างทำงานต่อประกอบกับนายจ้างได้มีการพยายามแก้ไขปัญหาโดยการปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานให้กับลูกจ้างมาโดยตลอด แต่ลูกจ้างไม่ได้พยายามปรับปรุงการทำงานของตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อลูกจ้างเป็นผู้บริหารระดับกลาง ได้รับค่าจ้างสูง แต่ผลการประเมินกลับอยู่ในระดับต่ำสุด สอง ปีติดต่อกันก่อนถูกเลิกจ้างถ้าให้ลูกจ้างยังทำงานต่อไปอาจส่งผลเสียหายร้ายแรงต่อธุรกิจนายจ้าง การเลิกจ้างด้วยเหตุดังกล่าวถือว่าไม่มีพฤติการกลั่นแกล้งลูกจ้าง และนายจ้างก็จ่ายเงินตามสิทธิ์อันพึงได้รับตามกฎหมายครบถ้วนแล้ว การเลิกจ้างจึงมีเหตุผลอันสมควรและเพียงพอไม่ถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม พิพากษากลับให้ยกฟ้อง ฟ้องสามล้านทำไมได้ศูนย์บาท สรุปสั้นๆคดีนี้ลูกจ้างฟ้องสามล้านพร้อมกับดอกเบี้ยเพราะถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันก็แค่ทำงานได้ระดับดี สอง ปีติดคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ศาลเห็นว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายจ้างเอาคนที่ไม่เคยเห็นการทำงานของเขามาประเมินและไม่ได้กำหนด เค พี ไอ ให้ชัดเจน ถือว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม พิพากษาให้จ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเป็นเงิน สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท จากที่ฟ้องไป สาม ล้านบาท ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเห็นว่าการทำงานได้ระดับดี สอง ปีติดลูกจ้างก็รับทราบมาโดยตลอด และนายจ้างก็ได้มีการแก้ปัญหาโดยการที่ให้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานแล้ว แต่ลูกจ้างก็ไม่ปรับปรุง ทั้งที่เป็นผู้บริหารระดับกลาง เงินเดือนก็เยอะ แปดหมื่น กว่าบาทเลยนะ ถ้ายังให้ทำงานต่อไปอาจส่งผลเสียหายร้ายแรงต่อธุรกิจนายจ้าง จึงเป็นการเลิกจ้างที่มีเหตุผลอันสมควร และนายจ้างก็ได้จ่ายเงินตามสิทธิทางกฎหมายที่เขามีสิทธิ์ได้รับครบถ้วนแล้ว ถือว่าไม่ใช่การเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม ผลสุดท้ายคือยกฟ้องเรียกไป สาม ล้านไม่ได้สักบาทเลยค่ะสรุปข้อคิดที่ได้จากคำพิพากษานี้โดนเลิกจ้างตามกฎหมายเราควรได้อะไรบ้าง หนึ่ง นะคะ ถ้าเราทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และไม่ได้มีการทำความผิดตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา หนึ่ หนึ่งร้อยสิบเก้า เรามีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย สอง ถ้านายจ้างเลิกจ้างกระทันหันแจ้งไม่ครบหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างนายจ้างจะต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบเจ็ด ในส่วนของค่าชดเชยและสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าถ้านายจ้างไม่จ่ายแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้และ สาม เรายังมีสิทธิ์ฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมในกรณีที่เราถูกเลิกจ้างโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรแต่จะได้รับค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมหรือเปล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลตามพรบจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงานมาตรา สี่สิบเก้า และต้องเน้นย้ำเลยนะคะในเรื่องของค่าชดเชยสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าและค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมอายุความ สิบ ปีนับตั้งแต่วันที่ถูกเลิกจ้างค่ะก่อนจบ อี พี นี้พลอยขอหยิบคอมเมนต์จากทางบ้านมา คิว แอนด์ เอ นะคะโดนหักเงินแบบไม่แจ้งรายละเอียดลงแค่ว่าอื่นๆทวงถามไปไม่เคยได้คำตอบพนักงานโดนทุกคนและรวมกันถามแล้วอย่างนี้ควรทำยังไงดีครับสิ่งที่ทำได้เลยคือแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพื่อให้พนักงานตรวจแรงงานเข้ามาตรวจสอบนายจ้างมีหน้าที่จะต้องชี้แจงอยู่แล้วนะคะว่าหักอะไรไปบ้างและการที่นายจ้างหักไปโดยไม่เป็นธรรมถือว่านายจ้างค้างค่าจ้างลูกจ้างมีสิทธิ์ไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้อายุความสองปีนับตั้งแต่งวดการจ่ายค่าจ้างที่ถูกหักไปนายจ้างจะต้องจ่ายเงินที่หักไปนั้นคืนให้ครบทั้งหมดรวมถึงดอกเบี้ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา เก้า ค่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคดีนี้มาร่วมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะโดยข้อมูลที่พลอยนำมาเล่าในรายการสาระแรงงานเป็นข้อมูลจากกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานถ้ามีส่วนไหนที่ขาดตกไปหรือพลอยเล่าไม่เคลียร์ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆมีส่วนไหนอยากจะแชร์เพิ่มเติมพลอยยินดีมากๆค่ะเพื่อให้เราคนไทยทุกคนมีความเข้าใจมีความรู้ในเรื่องของกฎหมายแรงงานได้ถูกต้องมากขึ้นขอขอบพระคุณทุกคนมากๆค่ะถ้าอยากให้พลอยมาเคลียร์ทุกประเด็นขยี้ทุกคำถามสามารถเข้ามาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ